อันนี้ทำผิดอะไรมาแล้วครับ หลวด
ไม่มีเลยนะไม่มีใครเลย
มานะ
ครับผม
มา
ทำอะไรผิดมาเหรอ
เดี๋ยวมันมามันมาแน่เลยแต่มันเห็น
ผม ผม ผมไป มีอาการใส่ไดมอนด์เฮดครับ
มีอาการ
ใช่ครับ
ไหนเราพูดว่าไงเราพูดมาสิ
เขาใช้บังอะครับ แล้วทีนี้ผมก็บอกว่าทำไมมีอะไร ผมโดนปรับสามแสนห้าร้อยอะพี่
เดี๋ยวใครใช้บั๊ก
ไดมอนด์เฮดอะครับ
แล้วมึงบอกเขาว่าไง
เขาผมใส่กุญแจมือแล้วเขาสไลด์อะครับ แล้วก็มาแทงผมแล้วบอกว่าอะไร
อ่า อ๋ออ่ะ
เนี่ยเขาก็ เขาก็ไอ้นี่ผมเลย ไปนายกอะ ผมว่า เขาก็โดนห้าร้อยอะครับ ผมก็โดนห้าร้อยแต่โดน
อ๋อโดนเหมือนกันคือเขาใช้บั๊กเหมือนกันแล้วมึงก็มีอารมณ์เหมือนกันถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอเคกาแฟดีแล้วมึงไปใส่อารมณ์เขาว่าไงเฮ้ยอะไรอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แค่เนี้ย
ว่าไงในสอนลองส่งบทบาทดิอ่ะ
เออลองเลยอ่ะ
ผมสไลด์ปึ๊บ
อืม
แล้วก็แทงผมปั๊บ
แล้วมึงบอกว่าไง
อ่ะบอกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ แล้วไงต่อ
อะไร
อะไรปั๊บ ใช่แค่คำว่าอะไร
อะไร
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละถ้าอย่างนี้ไม่ใช่
เริ่มไฟใหญ่เริ่ม
เหลี่ยมและ
ไม่น่าโดนหรอกเหลี่ยมแล้ว
พูดแค่อะไร
ผมโดนปรับ
แล้วอ่ะ
นะมึงบ้าหรือ
สาม
กดมันมา
เปล่า
แสนน่ะพี่
อย่างนี้จะมาเหลี่ยมได้ไง
ผมโดนสามแสนพี่โดนอีกห้าร้อย
มึงพูดว่าไงพูดว่าอะไรเนี่ยนะ
เอางี้ดูไปก่อนนั้นคามยาแป๊บเดียว
ใช่พี่
อะไร อะไร ไม่จริงไหมเนี่ย
จริงพี่จริง ผมผมดังด้วยนะเนี่ย พูดได้ไหมเนี่ย
ไปเย็ดอันไหนดูนะ
อ่ะพูดดิ
ผมเป็นเอาผมไปลง YouTube ด้วยเนี่ย พี่ไปดูดิ
ไหนไหนไหนคลิปอะไร
ไหนอะไร
คลิปเนี่ย
ชื่อคลิปอะไร
ดัง
พี่ต้องไปหาดูอ่ะ
ดังเฉยเลยผม
ประเทศมาประเทศมา
กูจะรู้กูจะตัดสรู้
มาใช่ปะ
ชื่ออะไรล่ะคลิปชื่ออะไร
ไหมเปิดว่าอะไรไอ้เหี้ยเอ้ย
นั่นแหละมัน
เอาชื่อช่องมาดิ
ดังมึงดังเรื่อง
มัน
พี่หาแป๊บ
อะไรเนี่ย
ชื่อดิสิบเหมือนเพื่อน
หาแป๊บ
ดังเรื่องอะไรเรื่องเลือนหรือเปล่า
รออะไรอะพี่นะผมไปลงอ่ะ
ยังไม่ลงนะ
ลงฮะ
แค่มึงพูดว่าอะไรเนี่ยนะ
ใช่พี่
ไม่มีนอกจากนั้นเลยเหรอ
อืม
ไม่น่าใช่นะถ้ามึงโดนพูดแค่อะไรไม่น่าโดนนะ
อืมกูว่ามึงต้องแหลมมากกว่านี้
เออ
อะไรอะใช้บั๊กได้ไงอะมึงต้องพูดประมาณนี้กูว่านะมุมมึงอะ เออดีพูด
ช่องไอ้เนี่ย อะไรไม่รู้น่ะ Summer City โมโมเมนอะไรนี่ไม่รู้เนี่ย
มันลงมันลงแล้วอ่ะ ตอนมันขายใช่ไหม
ข้างหลัง เออ
อ๋อนั่นเป็นช่องอันนี้เอง
ถ้ามันขายเราต้องรีบ
มาเยอะอยู่นะ
ช่อง แอลเค
ไปตีนะ
เอ็กซ์ ดับเบิล เอช อันนั้นอะ
มันขายเสร็จเมื่อไหร่มันออกได้เลย
นั่นแหละพี่
อ๋อมีหลักฐานตรงนั้นไอ้กูขอดูหน่อยนะ
ไหนชื่อคลิปว่าอะไร
ผมว่าอะไรแล้วก็เป็นอะไร แค่นี้แหละสองคำ
ซึ่งผมจะบอกว่า
ชื่อคลิปว่าอะไรชื่อคลิปว่าอะไร
เราสองคน
พี่คิดว่าเมื่อปื๊ด
เมื่อปืน
ดีเอ็มเอชเจอตำรวจ
เมื่อเปิด ดีเอ็ม เอส
คือสิบนะ
เลื้อนใส่
เลื่อนใส่อ๋อ
มาเยอะนะนะวันนี้
ควบคุมตัวเองไม่อยู่เนี่ยเหรอ
ใช่พี่ นั่นแหละ
มันจะเล่นก่อนมันยังไม่ขาย ใช่ไหม
รั่วว่ะ
ไม่ไม่ไม่มันรอยามันขายได้แหละไอ้ประเทศอะ
เดี๋ยวกูดูดิ อ๋ออันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกูไปนั่งดูแป๊บ แล้ว แล้วมึงดังด้วยใช่ไหมเดี๋ยวกูดูแป๊บนะน้อง มันบอกว่ามันดังด้วยนะ
ว่าอะไรพี่ผมพูดว่าอะไรแล้วก็เป็นอะไร เอาสองคำจริงๆ
นายกเศร้าช่วงนี้ผมว่า
ผมนั่งดูละ
สคริปต์เป็นเฮียไม่ใช่ไหนคุย
แล้วก็ทำไม
ยังไม่ทันลงเลยมันมันมันปรับสิบวีแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ครับ ครับ
ดูเวลาป่ะ
ดูครับมันสุดมันเลขศูนย์แล้วครับผมเลยยิง มันศูนย์แล้วครับผมเลยยิงครับพี่
เลขศูนย์ผมเลยยิง
อ่ะมึงจับไปเลยก็ได้ไป
โอ้โหเลขศูนย์แล้วผมเลยยิงมึงรีบไปไหนอ่ะ
ไอ้
ไม่จะแทงเลย
ไหนวะไอ้ฟางรถออกมาเขาห้ามขับจอดรถใกล้
แทง
เอ้ยใจมือครับ อะไร
เป็นไร มึงไม่เหมือนที่มึงบอกกูเลยเนาะไอ้เหี้ยไม่เหมือนที่มึงบอกเลยนะไอ้สัตว์เป็นไร
โหไม่จีเอส มีใครเล่นไหม ไอ้ดอกขำ
เอาฮัลโหลครับสวัสดีครับนี่มาบำเพ็ญเหรอครับเนี่ย
โคตรห่าไอ้เหี้ย
โหลครับ เดอะบอสเดอะบอสชักนมมาบำเพ็ญเหรอ
เป็นไร
อะไร
ครับ
ของเราเนี่ย
คุยสัตว์
ชัก
ทำไมอ่ะ
เพื่อน ไม่อยู่นี่หว่า ทำสัวอะไรมาอีกแล้ววะโดนบำเพ็ญนะ
ไม่อ่ะ
อืม ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยโดนบำเพ็ญเลยพวกนี้น่าจะสัวจัดนะพี่นะไปพี่พี่ปื๊ดไปละ
อะไรพี่พี่ขำอะไร
ไม่แล้วสรุปอะต้องรอให้เลขศูนย์หมดก่อนหรือเปล่าแล้วมึงค่อยยิงเขาอะ
ก็ศูนย์แล้วไงพี่
ๆไม่เห็นตัวใส่หน้ากากวะ
มันก็รอให้ศูนย์หายไปก่อนแล้วมึงค่อยยิงสิ
มันศูนย์เลยมันก็ศูนย์แล้วไงพี่
อะไรนะพี่
อ่ะแล้วมึงถามดียังว่าต้องรอศูนย์หายไหม
ต้องต้องเอามันให้ตายก่อนนะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่ผมก็ยิงหมดอะ
มันต้องอืมมัน
เลขศูนย์ปุ๊บอะ
ศูนย์มันก็ยังเป็นเป็นไอ้นี่อยู่มึงต้องรอให้หน้าต่างนั้นนะหายไปก่อนเลยแล้วค่อยยิง
อ่ะคือผมผิดแหละเออผมผิดก็ได้พี่มันผิดไปแล้วอะ
แต่น้ำเสียงที่มึงบอกไม่เหมือนที่มึงบอกกูนะ
เออนั่นแหละพี่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
แต่มึงพูดว่าไงนะขออีกทีดิ
อะไร พี่ใหญ่นี่ดิ
อะไรมึงพูดอย่างนี้
นั่นแหละพี่มาอย่างนั้นแหละ
เท่เลยดิเวเวนี่เลยนักเลงเลยดิอะไร มึงนี่มันรั่วดิวะ
ไม่รั่วหรอกพี่ โอ้
แม่งสิ่ง
อ่อน
สิ่งที่เล่าความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ชาย
แม่งเพชรจัดไอ้สัส
คืออะไรอ่ะ
stream แล้วน้องเขา น้องเขาก็โทรมา
มันขายแล้วปะ
แล้วไงต่อ
ไปลุย
เราได้หรือเปล่า
ได
กู้รั่วกับมันจริงๆแล้วอะ
ใช่โทรมาถามว่าแบบว่าทำไมพี่ชายเขาถึงโดนลำ
อ๋อก็คือคนที่มาอันนี้ใช่ปะ
ใช่ หนูไม่รู้ว่าใครไปพิมพ์อะไรบ้างใช่ไหมเสร็จแล้วหนูก็เลยขึ้น stream หนูก็โดนถาโถม
ไอ้ลามไม่ได้ดิควาย มึงพูดอะไรไว้มึงรับผิดชอบตัวเองดีๆเลยนะไอ้โง่
มานี่ดิ
ไอ้ควายละขอโดนโถไปยี่โง่
เขาโดนถาโถม
นั่งร้องไห้อยู่นะไปไปเคลียร์ไปไป
อะไร
ไปบอกเขานอกใจอะไรมึงน่ะ
อะไร
อะไร
พี่อะไรอ่ะ
ไปทำดีควาย
ไม่ผมอะไรผมผมเพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าเขานอกใจผมเพิ่งบอกพูดเล่นเมื่อกี้ ก่อนหน้านี้ไม่ได้พูดอะไรเลย เป็นอะไร
ไม่เป็น
กอดกันได้ไหมอะกอดกันได้ไหม
ไม่เป็น
นี่ขนาดไม่เป็นนะ
ไม่เป็นนะนี่ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นแล้วก็เล่าให้พี่บอสฟังเฉย
เขาโดนถาโถมเนี่ย
อืม
ตอนเนี้ย
มึงพูดอะไรระวังปากหน่อยดีละ
ผมไม่ได้พูดอะไรเลย
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ร้านไม่ได้ทำอะไร
ละท
ไม่ใช่ร้านไม่ได้ทำอะไร
เวลามันเลือนพูดอะไรอ่ะ
ไม่ผม ผมไม่วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ำตอนมึงงอมหรือเปล่าวะแล้วเด็กมีเด็กอินเกินอะไรเงี้ย
โดนคนดูทำหรอ
จิ๋วบอกโดนคนดูถาโถมเนี่ย
เหมือนเราห้ามได้อะตอนนี้
ละบอกดิขนาดละยังโดนเลย
โดนเยอะชิบหายทุกวันเนี้ย
กูก็โดนเหมือนกัน
ใครแม่งแกนนำวะกูอยากรู้อะอะไอ้ละมึงลองวิเคราะห์ดิ
รออะไรอ่ะ
กูอยากรู้นะเว้ย
ใครวะไอ้เหี้ย
ต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือต้องเป็นคนที่เชื่อถือได้
ใครแม่งแกนนำวะ ใครวะกูอยากรู้จริงๆเลย เมื่อไหร่เขาจะหยุดวะคนทำเนี่ย
ต้องหาแกนนำให้เจอเว้ย ตอนเนี้ย
อืม
ต้องแก้ที่ต้นเหตุ
ใครวะบอสบอสพอจะรู้ไหมบอส
ว่าไม่น่ารู้หรอกมั้งแก
ไม่รู้เลยว่ะ
ต้อง stream ปกติ
ใครวะ
ไอ้หงอกหรือเปล่าวะแบบไม่ได้ เลิก stream ไปแล้วแล้วแบบแต่ว่าแบบ
ไม่อยู่แล้วนะ ส่งท้ายเหรอพูดส่งท้ายไปเหรอ
มีกลุ่มลับอะเออมีมีกลุ่มลับอะมีกลุ่มลับอะเออ
ควบคุมควบคุมอ่ะ
control อยู่เบื้องหลังอะ
ก็แบบวันนี้เป็นอย่างนี้นะ
วันนี้เอาไอ้นี่นะ
วันนี้ เล็งไอ้นี่นะ
เล็งไอ้นี่ไว้
มึงไปดูไอ้นี่แล้วมึงลำนะ อ้าบอกว่า
เออไอ้หงอกหรือเปล่าอะอาจจะใช่นะไอเด่นหรือเป็นไอเด่นวะเงียบๆชอบเข้ามาชอบเข้ามาแบบเงียบๆเข้ามาดู
วันนี้มาไหมเดี๋ยวก่อน
ว่ามีอาการหรือเปล่ามา
เฮ้ยวันนี้ลุงเล่นมาไหม
มา
มา
ไอ้ปิ้ง
มาตอนมาตอนบ่าย
มา
ปิ้งปิ้ง
มาตอนบ่ายตอน
ไอ้ดอกลุงเล่นมาไหมใครไม่มาบ้างไอ้ดอกมึง กลางรายชื่อมาดิ ไอ้ดอกลูกสองทุ่มครึ่งปิ้งมึงปรับไปยัง
ยัง
ลูกละห้าหมื่นมึงปรับเลย เอาแล้วมึงไม่ได้เช็คหรอ
เช็ค
เออปรับแม่งไปสิลูกละห้าหมื่นถ้าไม่มีเหตุผลนะถ้าไม่ได้ลาเฮียแล้วก็ปรับแม่งไปวะ
มีมีไวก้ากับลุงเอ็น คน
เหตุผลไอ้ไม่กล้าลานี่ลาเรื่องเฮียอะไรไปไหนเอาไปเที่ยวก็เอาไม่สน ถือว่าไม่สำคัญไร้สาระ เด่นอีกตัวบอกมีเวลาไอสัตว์
ใช่ใช่ไหม
เมื่อวานก็ไม่มาวันนี้ก็ไม่มาปั๊บแม่งไปวะ
ความเสียใจอ่ะ
ไอ้ยบอสผมอยากรู้เวลาหมอชุบทำไมมันชอบเด้งออกจากรถอ่ะ
เนี่ย พอมาฟังคีระเนี่ย คีระก็
มึงก็รอให้เลือดเต็มมาสิไอควายแล้วมึงค่อยขึ้นรถหม่ำเอ้ย
ไม่เกี่ยวมาผมรอต้องนานแล้ว
ปอบอ่ะ
ใช่เหรอไม่รู้ว่ะให้มันบั๊กเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
ถ้าคีระปอบอ่ะหายไหม อ่ะถ้าสมมติมันยังไม่ดีขึ้นอ่ะ รู้แหละมันต้องใช้เวลาเอาแบบอย่างนี้ไหม
เวลา <laughs>
ไปกินตีน้อยคีระไหม จะได้หาย บางทีอ่ะชาเคยได้ยินคำว่า ชาบูจะเยียวยาทุกสิ่งปะ อันเนี้ยมันเป็นงานวิจัยนะคือในซุปน้ำดำอ่ะมันมีสารที่เรียกว่าเอนโดฟิน คือมันทำให้เรากินแล้วเราแบบอารมณ์ดีอ่ะ
อ๋อ
เอาไหมเอาไหม เดือนหน้า
บอสเป็นอะไรอ่ะ
กินแซ่บอ่ะกินแซ่บอ่ะ บอสเดือนหน้าผมจะไปกรุงเทพกันนะ รอบนี้มีอะไรไปด้วย
บอสเดือนหน้าเดือนหน้าผมไปอ่ะฮะพูดว่าอะไรนะ
มีอะไรไปด้วยรอบนี้ ไม่ได้ยินว่าอะไรมีไอระเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
มีไอระไปด้วย รอบเนี้ยเอาไง ไอเสือรวมตัวปะไอเสือรวมตัวปะ
อะไรบอส ไอเสือรวมตัว แล้วเป่าปากหนึ่งที
ไอเสือรวมตัวไหมบอส
คือเฮียอะไรเสร็จแล้วตอนนั้นงง
เอา
ไอเสือรวมตัวมันใช้แทนคำว่าแบบ พวกเรามารวมกันอะ
อืม
ไอเสือรวมตัวปะ เดือนหน้า
เดือนหน้าเดือนหน้าไอเสือรวมตัวนะบอส
แล้ว
ฮะ What
ไอเสือบล็อก ฮะบล็อก
หลังแข่งนี่ใช่ปะ หลังออต้านี่
มันหลังมันหลังวันหลังวันที่สามอยู่แล้ว
ใช่
เออถ้าแพ้ไม่ไปถ้าชนะค่อยว่ากัน
ฉลองว่าฉลองชัยชนะ
อืม
ถ้าชนะคือบอลเลี้ยงตีน้อยสี่สิบคนได้ปะในแก๊งอ่ะ
มาเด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 
เฮ้ยเย็ดเย็ดเย็ด
อ๋อเย็ดเย็ดเย็ด
ไอ้นายไอ้นาย
แดกเสร็จกูลุกก่อนใครเพื่อนเลยไปแล้วจ้า
เอางี้เอางี้อะถ้าตีน้อยยังพอทนอะเราเป็นไหตีเหลาสี่สิบคนไหมน่ะ
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวไอ้สันสันดานตัวไหนสั่งเนื้อแพ้มาอีกไอ้เหี้ย
กินน้ำจิ้มไม่เป็นนะไฮตีเหลาอ่ะ กินไฮตีเหลาแต่เอาน้ำจิ้ม
หมูรวมตัว
ฮะ
เสือครับเสือ
อยู่ไหนกัน
อ๋อเสือ
เสือ
ครับไม
เนาะเสือเนาะ
ครับ
จี้
เสือเนาะเฮ้ยเล่นอะไรกันไว้ควาย
ไอ้ร้านเร็วๆดิเดี๋ยวก็ไม่ทันแน่หรอก
ผมเพิ่งโดนกระทืบจุดสิบเนี่ยบอสไม่มาเมื่อกี้เนี่ย
ไป
โอ้
ไปแล้วครับกูใส่หน้ากาก
ย เฮ้ยอะไรอะ
ผมไปลุยกันสองคนนะเกือบหมดอ่ะ ไอบอลมันบอกคณะตลกผ่านมาหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยดูดิ มาดูมันด่าดิ
ผมเป็นคนดังด้วยนะรั่วเลยเฮีย ผมดัง ดัง เฮ้ยอะไรอ่ะ
จี ดี วี อย่างดีอย่าบอสปรับมา
ของใครวะ
ของผมเองครับเดี๋ยว
โอ้เจ๋ง โอ้ เฮ้ยโอ้โทษที sorry โอเคนี่ใช้ได้นี่ ไอ้ละคุยดิเนี่ยเนี่ยหัวหน้าแก๊งมันมาเนี่ยมึงคุยดิ
ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับคุณโอเคครับ
ไอเทลไอเทลฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
คุยดิละคุยดิเนี่ย
ฮัลโหล คุยอะไรฮัลโหลขอถามไม่ดิขอถามไม่ดิขอถามหน่อย stream เครื่องเดียวไหมหรือสองเครื่อง
เครื่องเดียว
เอ้าเหรอ
เฮ้ยแจ้งมาวันนี้มันคุย โอ ซี อะไรกูเนี่ยไอ้บ๊อบมาดิ
ไม่แจ้งแล้วรุ่นใหญ่ไม่โดนทำไมหรอ
ทำไมทำไมเป็นไรเป็นไรทำไมอ่ะ
ไม่คือ คือคิดว่า stream สองเครื่องจะถามว่าใช้การ์ด capture ของอะไร
แล้วมึงใช้ของอะไรอ่ะ
ใช้ เอ เวอร์ บี ดี อ่ะแล้วมันแบบมันได้แค่หกสิบเฟรมอ่ะ
เอลกาโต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 เฮ้ยมึงมันปรับเฟรมใน
คือเอาง่ายว่า
โอ บี เอส ได้นะมึงรู้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าจอหลักกูกลายเป็นหกสิบเฟรมไปด้วยไง เข้าใจไหม
หม่ำเลยดิทีนี้
เออหม่ำเลยอ่ะมันมันต้องเล่นหกสิบเฟรมไปด้วย
มึงไม่ใช่เอลกาโต้อ่ะ
แล้วตัวไหนอ่ะซื้อมาแล้วอ่ะซื้อมาแล้วเสียง delay เนี่ยว่าเพิ่งซื้อมา
โอ้โหต้องเอ
มันตั้งได้มันตั้งต้องตั้งต้องตั้ง
ประมาณเดือนที่แล้ว
เอลกาโต้ดีสุดไหมเหรอวะ
เป็นแบบไหนแบบ Elgato นี่แบบเสียบบอร์ดหรือว่าแบบ
เสียบอร์ดเสียบอร์ด
กูซื้อมาแบบไม่เสียบบอร์ดอะ
เป็นกล่องโง่ๆใช่ไหมแล้วมีสายใช่ไหมโหหม่ำไอ้เหี้ย
เออใช่ ใช่
มามามา
อย่างหม่ำอ่ะ เอลกาโต้อ่ะหมื่นกว่าบาทหมื่นสองหมื่นอ่ะ
ไม่จริงๆที่มันรับได้ที่มันรับได้หกสิบเฟรมเป็นเพราะกล่องนะเว้ย กล่องมันรับได้แค่หกสิบเฟรมนะใช่
เอ้าเหรอ เออเฮียเอ้ย
ก็แต่ก่อนกู stream อาร์ วี ก็ใช้กล่องอย่างนั้นแหละมันทำได้แค่หกสิบเฟรม
แม่งซื้อมาทำเฮียแล้วก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวหาไปเอาไปหาขายดีกว่าวะ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราขายเด็ก
เฮียจะ
เออไอบอล
น้อยอ่ะ
แม่งเลย
ไม่แล้วตำรวจเขาผิดอะไรอ่ะน้องแค่พูดอะไรเองอ่ะ
เออเออเออ
ให้มันบำเพ็ญทำไมอ่ะ
พูดอะไร
ไอ้ตำรวจที่มันโดนบำเพ็ญเนี่ย
ก็ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไงบ๊อบ
มันแค่พูดว่าอะไรเองบอล
เออเออพูดแค่ว่าอะไรกูดูมาแล้วนะ
พูดว่าอะไรก็ต้องก็ต้องรู้จักที่ต่ำที่สูงไงบ๊อบเข้าใจไหม รุ่นใหญ่อ่ะ พูดว่าอะไรมันก็ผิดเว้ย เข้าใจหรือเปล่าบ๊อบ
แต่น้องมัน
นั่นแหละตอนนี้
มัน
มัน
แก๊ง
เออ
ไม่ได้ผิด
แก๊งกูไม่
น้องมัน
ไม่ได้ด่า
สนแม่
เออ
เลยนะนะ
งเลยนะผม
เออไม่ได้ด่าเลยนะ
ผมไม่รู้มันโดนได้ไงเนี่ยอีกงูเนี่ย
มึงถามมันดิ
ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
มันบอกว่าพูดแค่อะไร
ไหนตัวมันอยู่ตัวมันอยู่ไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะ
โดนให้มันโดน
ดินอยู่น่ะ
ครับครับผม
มึงโดนอะไรมาเนี่ย
โดน โดนโดนบำเพ็ญดิพี่
ที่มึงพูดพูดกูอะ
มึง ไปทำอะไรมามึงโดนบำเพ็ญอะเออ
ไปพูดไม่ดีครับ
พูดไม่ดียังไง
พูดดิน้องที่มึงบอกกูอะ
ไม่ต้องกลัว
เออ
กลัวไหมอ่ะ
กูอยู่นี่น้องกูอยู่นี่ไม่ต้องกลัว
มึงพูดดีเฮ้ยมึงเป็นไร
น้อง
ผู้ผดุงความยุติธรรมยืนอยู่ตรงนี้เว้ยไม่ต้องกลัวหรอก
เนี่ย
มึงพูดว่าไง
มึงพูดว่าอะไร
ผมพูดว่า
เนาะไอสัตว์
เดี๋ยวบำเพ็ญต่อไปมึงอะมึงอยู่อย่างนี้แหละมึงขุดดินอยู่อย่างนี้แหละอะ
อ่ะเร็ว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 
พูดยัง
ผมพูดว่าอะไรอ่ะ
เออแค่เนี้ยโดนบำเพ็ญแค่ว่าเขาว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้ด่าเลยนะน้องมันไม่ได้ด่านะ
มันไม่พูดตรงไหนมันไม่พูดตรงมันไม่พูดตรงไหน
ไปดูอ่ะไปดูอ่ะชื่อคลิปว่าอะไรนะไอ้บ๊อบ
ชื่อคลิปว่าเมื่อปื๊ดดีเอ็มเอสเจอตำรวจเลื้อนใส่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่
เสียบเออเมื่อปื๊ดเออ เออไปดูอ่ะ
ชื่อคลิปอยากหม่ำเลยเหี้ย
ไปดูอ่ะไปดูอ่ะน้องมันไม่ผิดอะไรเลยมันก็พูดปกตินะ
ใช่หรอ
อืมเราไปดูดิ
ไปดูดิอามึงเปิดดูดิเปิดดูดิ
ไม่ผิด ไม่ผิดแล้วมันไม่ผิดแล้วมันจะโดนได้ไง
ก็ดูสิ
ผิดแล้วมันจะโดนได้ไงมันก็ต้องผิดเดี๋ยวมันถึงโดนนะถูกไหม
ก็ดูสิก็ดูสิก็ดูสิเออมึงก็เปิดดิวะ
มึงก็เปิดสิ น้องมันดังแล้วตอนนี้นะ
โอ้เดี๋ยวกูดูแป๊บนึง
น้องมันดังใหญ่แล้วตอนนี้
เมื่อปื๊ด เมื่อปื๊ด ดี เอ็ม เอส เจอตำรวจเลื้อนใส่
กูไปดูมาแล้ว
เนี่ยไปเปิดดูดิ
กูไปดูมาแล้ว กูไปดูมาแล้วเลยเอามาไปดูเลย
สงสารเว้ยยศเล็กยศน้อยตาดำๆน้องไม่ควรโดนอะไรอย่างงี้เว้ย <laughs> อย่าง เรื่องโคตรเผ็ดอะไอ้เหี้ยเนี่ย ดังจัดเลยดังใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้ว
นี่ทำอะไรกันนี่ ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังหาความเป็นธรรมให้ให้น้องอยู่ครับตอนนี้น้องแค่พูดว่าอะไรอ่ะโดนโดนบำเพ็ญเลยครับนี่
อ๋อดูแล้วมันคือไอเนี่ยมันกวนส้นตีนมันก็ต้องโดนอย่างนั้นแหละถูกแล้ว
โดนเรื่องอะไรนะอะไรเหรอ
เออมันน่าจะคิดอะไรเพลินไปหน่อยแหละ
ไอ้ท่อมมึงโดนเรื่องอะไรเหรอ
ใช่ครับแค่
ไม้ก็คือคนคน
เรื่องเดียวเหรอ
อะไร
คนคนที่มานั่นแหละที่มัน
แน่ใจว่าเรื่องเดียวเหรอ
นายอินจะถามทำไมวะไปดูในคลิปอะคลิปไอ้ควบคุมอารมณ์ไปดู
ไม่ไม่ ผมเป็นคนตัดสินเองเรื่องไอ้ท่อมเนี่ย
เออ
แต่
มัน
มัน
คุณช้างบอ
เอา
โดนเรื่องอะไรอีกนะอิน
กว่าไม่ความเป็นธรรม
เอาเอาเอามันมันยิงมันยิงโป้งบอกแล้วมันล็อกอะไร อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวอ้าวไอ้ไอ้ท่อมเอามึงพูดไป
แบบเหมือนเหมือนพวก แต้มอะ
ไอ้บ๊
เอา
เอาง่ายถ้าถ้าถ้า
อบเรียกอะไร
นี่มึงกำลังทำให้กูโดนกล่าวหานะว่ากูเข้าข้างไดมอนด์เฮดเหรอ
เกิดกูยิงถ้าถ้าเกิดกูเล่นปืนกูเล่นกูเล่นปืนฉีดน้ำอยู่แล้วแล้วมึงมาพูดว่าอะไรอะข้างๆกูสอกกูสับมึงแล้ว
ไอ้บ๊อบเรียกอะไร
หนึ่งสามศูนย์ห้าครับ
มันไม่ได้น้องมึงกวนส้นตีนมึงต้องโดนอย่างนี้แหละ
ไม่มันมันมันมีเรื่องเรื่องเกิดด้วยบอล
โดนหลายเรื่องครับหลายเรื่องครับพี่
เออหลายกระทง
แต่คำพูดโดนแค่นั้น
ไม่มึงไปพูดอย่างนี้กูเสียหายนะ
นะ เออ เฮ้ยและไม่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 อันนั้นนะเข้าใจละไอ้เขาเคลียร์ไปแล้วและ lk อ่ะมาเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมอะไรหรอ ผมถามหน่อยดิครับเป็นฮีโร่อะไรหรืออะไรครับ เหงาขนาดนี้หรอ
เฮ้ยอย่าอย่าไปไปไปอย่าไปไอ้นี่มากโกโกโลโกโซอย่าอย่าไป
เออเออเอออย่าไปคุยมากเออ
พอแล้วพอแล้ว
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
คุณช้างสนใจเป็นตำรวจไหมครับ
อย่างนั้นแหละ
อะไรนะ
สงสัยสงสัยน่าจะเป็นตลอ lk อ่ะ
โอเคอะ มาเป็นตำรวจไหม
ไม่ครับเปื่อย
ตลอ lk หรือเปล่าวะ แม่งแบบไอ้ฝากเด็กไปไว้ไว้ในหน่วยงานรอแบบรอวันหอนหรือเปล่า
ไม่คุณคุณคุณบอล
นายอินเจนายอินเจดีๆหน่อยนะครับ
คุณบอลรู้ไหมว่าล่าสุดที่บอกว่ามีคนบอกว่าผมเป็นอะไรนะที่บอกหน่วยงานผมเป็นตล
ฝากเด็กไว้หน่วยงานรอวันหอนเปล่า
lk ก็ก็น่าจะมีเรื่องกันยกใหญ่อะเพราะว่าคำนี้มันเป็นคำที่ต้องห้ามสำหรับผมเลยนะตล lk ตลไดมอนเฮดตลอาร์
เอาเหรอ โอ้
เค อะไรพวกเนี้ย
เอาละครับมันไม่มันคงไม่ใช่หรอผมหมายถึงเขาดูมีพิรุธไง
ต่อให้พูดเล่นผมก็จริงจังนะผมบอกก่อนประโยคพวกนี้
เขาเข้าข้างตำรวจเหมือน เออเขาเห็นเขาบอกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาแบบอยากอยากมีแบบพวกหน่วยงานดำอะไรอย่างเงี้ยนายอินก็ระวังระวังนะครับ
ไม่มี
แล้วใส่ใจ
มันยอมรับอยู่เลย
แต่ดังรักขึ้นไปดิ
อะไรบอส
ปัญหาอะไรมันยังยอมรับอยู่
ขึ้นมา
มึงไปต้องไปตัดไว้ก่อน
เลย
เอาแล้วรถบอสไปไหนเนี่ย
เอาชัวร์
ไม่มีสิสัตว์
แล้วไปไหนบอส